ก็ได้นอนสอนง่ายตั้งใจเรียน
ไอ้บ่อ้วน ว่า
เอาขาย
ไปแล้วท่านได้ผูกอยู่เขาบอก
ได้ เอา
มา
ข้าง
จังมานั่งได้นี่
เรียนตั้งใจ
ท่านได้ผูกบ่
ก่อน
รางวัลที่หนึ่ง
เห็นบ่ล่ะนี่เป็นคือปะยา
ผูกแล้ว
ได้
ก็ผูกตะเวน
ที่หนึ่งคือเขานะ ว่าที่หนึ่งพอมันบ่ถูกบ่ยาก
ลูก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 ตามขาแม่
เห็นหนัง เห็นหนังเขาก็ เห็นหนัง
กิน
เห็นหนัง
อ้วน
เห็นหนัง
จอยนะลูกเอ้ย
เกือบกัด
อยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้มีลูก
เห็นหนัง
ไปแล้ว
บ่ฮ้อนบ่ทน บ่โอ้ยแต่ขาร่างกายแข็งแรงอยู่กับหลานทุกคน
สีแนมไปทางผีแนมไปทางนี้แนมกล้องแนมกล้องเนี่ยออกกล้องเนี่ย อันนี้แม่ยาแม่ยาแม่ยา แม่ยาก็ลูกไผ่สิขออันรางวัลที่หนึ่งของเราอยู่นี่
สิเป็นเนาะคันเฮ็ดเดือดอยู่ก็สิมานั่งหัว
เอ้ย
โอ้ยผมโดน
ให้ได้เมียไวๆเด้อ
มีลูกมีไผ่
ยังมีลูกมีไผ่
ไผ่สิกลมแล้วข้างนี้ยันมันก็ตก ฮะ
มันจะตกไหมลูกมันจะตก
สิอวยพรแบบไหน
ดี ขันมาไปกัน
ดีรวยเลยมาไผเนาะ ความได้คนรวย
ไปบ่ได้
เกี่ยวเนี่ย ไปอยู่บ่
ไป
ให้ได้เมียไวๆเด้อ
เฮือนอีถุงขายเอาไปกระง่าง อันนี้มีขาย
หมอใหญ่
ไปหอดเขาก็บ่ได้กินดอก เขาก็บ่ได้กินดอกเขาเว้นก็บ่ได้กินเขาเฮ็ดมีกินมีน้ำเขาแล้ว
ไอ้เราบ่กินเตี๋ยวบ่ย่ามึงว่าได้กินเตี๋ยว
บ่กินได้กินมีน้ำเขาเอง
กินเหรอ
แต่ก็ไปหายก็ไปหายพอมันดี พอมีอยู่ผู้เดียว
อะไรอีตานมาพี่อีตานบ่ทันได้ขาย น่าจะปลูกให้
แม่ ขายเบิดบ่ เฮ็ดบ่ได้บ่ ขายสิปาดไปเป็นท่อนเป็นท่อนอย่าง โอ้ย มา อันนี้ให้ยายผูกแขนผูกนี่ให้เด้อ อยู่ดีมีแฮง
อันนั้น คิง
โอ้ อันนี้บ่เจ้าเฮ็ด
บ่แล้ว ยังหลายอันอยู่ตัวละน้อยนี่
ขายยังหลาย เจ้าเอายาเอาไก่ยังไข่มันของๆ แน่
อยู่เฮือนกับป้าไป
เรียนหนังสือให้เก่งๆ จะได้ทำงาน
มาไหว้ย่าให้เพิ่นผูกแขนให้อยู่ดีมีแฮง เอาอันนั้นมาเบิ่ง
นั่น
เอามีดมาเบิ่ง มีด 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 มีด
ไปตัดคือจะมีอยู่ในอันนี้
เอามา
เจ๋ง เอาไปมานั่ง